สปอยวันพีทกับตอนที่974กับตัวตนที่แท้จริงของผู้ทรยศ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Over Re v i e วิกันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีททั้งหลายนะฮะแน่นอนเลยครับว่าคลิปนี้จะเป็นสปอยนะครับของวันพีทตอนที่974และก็เป็นตอนนะครับที่มาถึงเรื่องราวในปัจจุบันของวันพีทแล้วและก็เป็นตอนนะครับที่ถือว่าพีิกมากๆเลยนะครับในตอนนี้มันมีจุดพลิกด้วยกันในประมาณ2-3จุดใครไม่อยากโดนสปอยนะครับปิดคลิปนี้ไปเลยแต่แน่นอนเลยครับว่าหากคุณพลาดคลิปนี้ไปนะครับคุณจะต้องเสียใจอย่างแน่นอนเพราะผมอาจสปอยมาแล้วก็โหพล เลยแต่ขอบอกก่อนแล้วกันว่านะครับสปอยครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีบางส่วนนะครับที่อาจจะแบบว่าไม่ได้เหมือนตัวเต็มนะครับก็คืออาจจะมีผิดบ้างนิดนึงนะแต่มันก็เป็นสปอยไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปรอรับชมนะครับตัวเต็มได้นะครับซึ่งมันจะมาวันอาทิตย์นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าตัวเต็มเนี่ยเนื้อหามันจะครบถ้วนกว่านี้อันนี้ก็เป็นสปอยคร่าวๆนะครับแต่ที่ผมอ่านมาเนี่ยก็ถือว่าได้มาเยอะแล้วนะสสปอยนี้โอเคละกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลลลิปใใๆงแะนนกกํําาาัจดดีีรท้้วย เพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับชมความสนุกความมันนี้กันก่อนเลยโดยเหตุการณ์นะครับถูกตัดมาในช่วงเวลาปัจจุบันแล้วนะครับหลังจากที่มีการย้อนอด,นดีตกันอย่างยาวนานเลยหลังจากที่กลุ่มก้าวปลอกดาบแดงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลําบากแล้วเมื่อเหล่าพันธมิตรของพวกเขานะครับดูเหมือนว่าจะถูกเหล่าบรรดาลูกน้องของไคโดนะครับจัดก,การเสรียบร้อยกันหมดเลยขออน้นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือเหล่าบรรดาพันธมิตรเนี่ยที่ผมหมายถึงนะครับก็คือความเข้าใจของก้าวปลอกดาบแดงที่คิดว่าพวกลูฟี่เอ้ยพวกลอเอ้ยหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ถูกเหล่าบรรดานะครับไคโดจัดการหมดแล้วซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่พวกเขานะครับได้พบเจอนะเวลานั้นแต่เหล่าบรรดาเก้าปลอกดาบแดงพวกเขานะครับก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วละครับว่ายังไงก็แล้วแต่ในวันนี้พวกเขาจะต้องไปล้างแค้นนะครับให้กับเจ้านายของเขาอย่างโคซกิโอเดงเหล่าบรรดาเก้าปลอกดาบแดงจึงตัดสินใจในการล่องเรือไปนะครับในการไปจัดการเจ้าไคโดที่โอนิงะคิมะแต่ดูเหมือนว่านะครับเหตุการณ์นะฮะจะไม่เป็นอย่างที่พวกเขาคาดคิดกันอีกแล้วละครับเมื่อดูเหมือนว่า เหล่าบรรดาพวกของโอโรจินะครับจะทราบนะครับถึงการเดินเรือครั้งนี้พวกมันจึงทําการล้อมเรือนะครับของเหล่าบรรดาเก้าปลอกดาบแดงไว้โดยทั้งหมดที่ล้อมเรือของเก้าปลอกดาบแดงไว้พวกเขานะครับก็คือเหล่าบรรดาลูกน้องของเจ้าโอโรจิจึงทําให้นะครับพวกเราก็ได้ทราบแล้วล่ะครับว่าเจ้าโอโรจินะครับทราบทุกการเคลื่อนไหวของฝ่ายของคินเนมอนหมดเลยไม่ว่าเหล่าเก้าปลอกดาบแดงจะทําอะไรก็แล้วแต่นะครับดูเหมือนว่านะครับฝั่งโอโรจินะครับจะทราบทั้งหมด ซึ่งมันก็หมายความว่านะครับในฝั่งของ9ปลอกดาบแดงมันมีใครสักคนหนึ่งนะครับเป็นไส้ศึกในการนะครับบอกเรื่องราวนะครับอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับ9ปลอกดาบแดงในตอนนี้และทันใดนั้นเองนะครับก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยต่างช็อกและไม่ได้ตั้งตัวเมื่อคันตูโร่หนึ่งใน9ปลอกดาบแดงเปิดเผยตัวตนของตนเองมานะครับมันนี่แหละคือไส้ศึกนะครับในการบอกข่าวสารต่างๆให้กับโอโรจิได้รับทราบทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดปัจจุบันนี้และมันก็ดเเปิผย ว่ามันเป็นใครนะครับตัวตนที่แท้จริงของเจ้าคันจูโร่ก็คือคูโรซึมิคันจูโร่นะครับตระกูลที่เป็นปรปักนะครับกับตระกูลของโคซึกิโอเดงซึ่งก็มีการเปิดเผยเลยครับว่าบ้านของคันจูโร่นะครับบ้านเดิมของเขาเนี่ยเป็นโรงละครคาบุกิ และตระกูลคุโรซึมิของคันจูโร่นะครับเป็นตระกูลที่ถูกล่าแม่มดโดยประชาชนวาโนจนทําให้อยู่มาวันหนึ่งนะครับพ่อและแม่ของคันจูโร่นะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกฆ่าตายไปนะครับเนื่องจากว่านะครับถูกลอบฆ่านะครับกลางเวทีไปจึงทําให้คันจูโร่นะครับก็เกิดความแค้นนะครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้เมื่อคินเนมอนนะครับทราบว่าใครนะครับเป็นตัวการการเป็นไส้สึครั้งนี้นะครับถึงกับเสียใจแล้วก็ตกใจนะครับเมื่อบุคคลคนนั้นดันเป็นคันจูโร่เสียได้นี่คันจูโร่แกจยมาล้อเล่นอะไรแบบนี้นะ ร่วมเป็นร่วมตายกันมาแล้วเคยเกือบโดนประหารในหม้อที่มันร้อนขนาดนั้นแกจะเป็นคนทยศได้เยี่ยงไรก็ถูกของเจ้าข้าเคยร่วมเป็นร่วมตายกับเจ้ามาก่อนแล้วแต่ว่าข้าเนี่ยเคยแสดงละครมาก่อนแน่นอนหลอว่าข้าสามารถแสดงละครได้ทุกบทบาทเป็นอย่างดีเลิศ ตอนที่ข้าเป็นเด็กข้าได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างข้าไร้อารมณ์ไร้ซึ่งความรู้สึกจึงทําให้ข้าแสวงหาความตายอยู่เสมอมาการที่ข้าเนี่ยเคยเกือบตายกับพวกเจ้าเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ทําให้ข้ารู้สึกรู้สาอะไรหรอกและการที่ข้าเนี่ยเคยร่วมเป็นร่วมตายกับเจ้ามาก่อนข้าก็ต้องพูดตามตรงว่าข้าไม่เคยโกรธแค้นใดๆแก่เจ้าเลยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทําในวันนี้ข้าทําเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของข้าข้าจะทําทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อส่งข่าวให้กับท่านโอโร เพียงผู้เดียวเท่านั้นและเมื่อคันจูโร่นะครับเปิดเผยตัวตนของตัวเองมาคินเนมอนนะครับจึงทําการฟันที่หัวของคันจูโร่ในทันทีเพื่อวางนะครับฆ่าบุคคลที่เป็นไส้ศึกนะครับในการที่ลอบเข้ามานะครับส่งข่าวสารต่างๆให้กับเจ้าโอโรจิทั้งหมดเลยและแน่นอนละครับว่าเมื่อคินเนมอนนะครับจากการฆ่าเจ้าคันจูโร่ไปแต่ดูเหมือนว่านะครับมันจะเป็นร่างปลอมที่คันจูโร่นะครับทำการวาดขึ้นซึ่งมันก็หมายความว่าจริงๆแล้วเจ้าคันจูโร่นะครับมีฝีมือในการวาดภาพในระดับสูงมากๆเลยและทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันบอกว่ามันวาดภาพไม่สวยนะครับหรือว่าภาพที่มันทําไม่สวยต่างๆตั้งแต่ก่อนหน้านี้มันเป็นการตลบตระแรงตอแหลนะครับของเจ้าคันจูโร่นะครับเพื่อให้ดูเหมือนว่ามันเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มีความสามารถเก่งกาจอะไรและทันใดนั้นเองนะครับก็เปิดเผยตัวตนของคันจูโร่ในทันทีคันจูโร่นะครับตัวจริงเนี่ยมันได้ทําการแอบอยู่ที่ชายฝั่งและคันจูโร่นะครับได้ทําการจับตัวโมโมโนสุเกะไปซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจึงทําให้ตอนนี้นะครับเหล่าบรรดาก้าวปอกดาบแดงนะครับก็คือพวกของคินเนมอนอยู่สถานกกกกาาาาารณ์ที่ยลลํบแ้ววพพอเขน ครับถูกล้อมอยู่และแน่นอนเลยครับว่าพวกเขานะครับก็เตรียมตัวตายได้ทันทีเลยเลยครับเขาจะเอาอะไรไปสู้และครับในเมื่อตอนนี้นะครับถูกเหล่าบรรดาลูกน้องของเจ้าโอโรจินะครับทำการล้อมและเตรียมตัวฆ่านะครับเพื่อปิดฉากนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ปิดฉากการแก้แค้นของตระกูลโคซุกิในทันทีโดยการที่โค่นล้มก้าวปลอกดาบแดงลงไปให้หมดในวันนี้แต่ทันใดนั้นเองสิ่งที่เหลือเชื่อนะครับได้ปรากฏตัวขึ้นเมื่อนะครับมีเรือดำน้ําโผล่ขึ้นมาไม่ใช่เรือดำน้ําของลุงตูนะฮะแต่เป็นเรือดำน้ำนะครับของกลุ่มโจร สลัดฮาร์ดหรือว่าของรอนั่นเองตัดไปทางด้านอีกฝากหนึ่งดูเหมือนว่านะครับเหล่าบรรดาเรือของเจ้าโอโรจินะครับกำลังถูกปืนใหญ่เนี่ยทรมใหญ่เลยซึ่งทิศทางตอนนี้นะครับก็ยังไม่สามารถหาทิศทางได้และทนาดนั่นเองได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับของเรือโจรสลัดนะที่พวกเราคุ้นเคยกันดีก็คือเรือเทาสันซันนี่นะครับของกลุ่มหมวกฟางนะครับที่ทําการจู่โจมนะครับใส่เรือนะครับของเหล่าบรรดาลูกน้องของเจ้าโอโรจิและตัดมาทางด้านอีกฝากหนึ่งนะครับดูเหมือนว่าจะยังไม่พอเท่านี้นะครับเมื่อมีเรือนะครับของ และเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับของกลุ่มโจรสลัดคิดนะครับที่ตรามมาสมทบและพร้อมนะครับที่จะต่อสู้นะครับกับเหล่าบรรดาลูกน้องของเจ้าโอโรจิแล้วในตอนนี้และปิดฉากการสปอยครั้งนี้เมื่อรูฟี่นะครับได้ทําการพูดกับคิดเลยแหละครับว่าอา้าวคิดไหนนายบอกว่านายจะไม่มายังไงล่ะการต่อสู้ครั้งนี้คิดนะครับจึงตอบกลับไปแก้เขอเลยแหละครับว่าเฮ้ยการที่ข้ามาเนี่ยมาเพื่อต้องการหัวของเจ้าไคโดตั้งหาข้าไม่ยอมยกหัวเจ้านั่นให้กับใครทั้งนั้นแหละแล้วก็ทําการจบสปอยครั้งนี้นะครับเป็นที่เรีย ับตอนนี้เรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตอนที่พีคมากๆเลยนะรับสำหรับแฟนๆวันพีซทั้งหลายก็ขอสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็คือเราได้ทราบแล้วนะครับตัวตนที่แท้จริงของผู้ทรยศนะครับในฝั่งของก้าปลอกดับแดงซึ่งก็มีการเปิดเผยว่าเป็นตัวของเจ้าคันจูโร่นะครับจริงๆแล้วมันก็มีทฤษฎีมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าผมไม่ไดเอามาพูดในช่องเพราะผมเนี่ยไม่อยากจะทําอะไรที่เป็นทฤษฎีนะครับในการทำมโนมาก็รอให้มันเปิดเผยมาก่อนนะครับก็เลยแบบว่าจะมานําเสนอในวันนี้ซึ่งแน่นอนเลยครับว่่่่าาาามันนนกก็็เเปอยงททีุคคิดวจ้ คันจูโร่เนี่ยเป็นบุคคลที่ทรยศนะฮะใน9้าปลอกดาบแดงนะครับซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยว่าสาเหตุในการที่มันทรยศนะครับในการที่ทําทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรและคันจูโร่นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่ถือว่ามีสกิลการวาดรูปเนี่ยจริงๆแล้วก็มีสกิลวาดรูปที่เทพมากๆแต่มันนะครับก็คือเป็นคนปลอมนะครับก็คือแบบว่าทําเหมือนว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถวาดรูปได้สวยงามนะครับรูปก็จะห่วยๆหยน่อยคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีหลายฉากนะครับที่มีการสปอยมาแล้้้้ววววแหลลคคครับคครับมมบกกก็็็็าาาาายยนนนเเไดมมมมมง่ีป ได้สูงอยู่แล้วนะครับที่ว่าเจ้าคันจูโร่เนี่ยจะแกล้งเป็นนะครับก็คือแกล้งแบบว่าวาดรูปไม่สวยนะครับแล้วก็ทําการส่งข่าวนะครับให้กับเจ้าโอรุจินะครับด้วยความสามารถของมันเนี่ยมันสามารถทําทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นได้เลย และจุดพีกหนึ่งอย่างเลยนะครับก็คือจะเห็นได้เลยแหละครับว่าซูเปอร์เนวาในตำนานของพวกเรานะครับก็คือจะมีลอมีลูฟี่นะครับแล้วก็มีคิตทั้ง3คนนะครับจะร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีเหตุการณ์ย้อนอดีตอีกนิดนึงนะครับก็คือ1คืนนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็คือการทําลายนะครับหลอกบรรดาอะไรต่างๆนะครับทางเชื่อมต่อเนี่ยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในคืนนั้นเราคงได้เห็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอรับชมเลยครับว่าอนาคตนะครรรับจะะมีีกกาาย้อออนนนนนนหืเเปปล่่แต็ ากเลยนะครับเราจะได้เห็นซุปเปอร์โนวาในครับในการร่วมมือกันในทางด้านการต่อสู้แล้วแต่นี่นะครับก็ยังเป็นแค่การประทานะครับกับเหล่าบรรดาลูกน้องนะครับของเจ้าโอโรจิเท่านั้นยังไม่ได้เป็นการประทานะครับกับเจ้าโอโรจิแบบเต็มตัวหรือว่าไคโดแล้วก็บิ๊กมัมเลยแน่นอนแหละครับว่าเหตุการณ์ต่างๆนะครับพวกเราก็ต้องรอรับชมเลยนะครับความสนุกความมันเหล่านี้แล้วก็เดี๋ยวสปอยเต็มๆมาเมื่อไหร่นะครับทุกท่านนะครับก็รอรับชมเลยแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงสำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลิปม ของคุณเวลากดกระดิ่งนะครับก็รบกวนเลยว่าให้กดแจ้งเตือนด้วยนะครับหากคุณไม่กดแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับมันจะไม่เด้งเลยนะไม่ว่าจะเป็นมือถือของคุณหรือคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับอันนี้สําคัญเลยและจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับในการทาคลิปสนุกคลิปมันๆเหล่านี้นะครับให้ทุกคนได้รับชมกันสําหรับวันนี้ไปแล้วขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโควิด -19 กันสาหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วขอขอบคุณครับ